เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว ใครจะไม่ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้าเหงื่อล้านหยดรดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟังเพราะ
Evidence that you're winning.
พ่อจึง
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we, we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgents will have a better life also. So everybody is happy.
เหนื่อยล้าทำมาก่อนคำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่าเป็นเสื้อผ้าอาหารบ้านและยา
น้ำก็อยู่แค่นั้น
เป็นคุณค่า
จะจะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้
คุณธรรมประจำใจ
อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอนก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้จะทำตามคำของพ่อทำต่อไปสร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้